มาปล่อยใส่แก้วครับผมโอ้โหโอ้โห เริ่มจะแบบว่าเรียนวิทยายุทธ <laughs> ยาซุปเปอร์ลูกบอลไฟ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม The Legend of Fireball ฝึกพลังวิวัฒนาการลูกไฟบอลยักษ์นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นชายคนหนึ่ง ซึ่งมีพลังในการปล่อยลูกไฟ เราจะต้องค่อยๆพัฒนาฝึกฝนเพื่อเปลี่ยนพลังลูกบอลไฟของเรา ให้มีความร้อนแรงและก็อันตรายมากขึ้น เพื่อใช้ในการทำลายสิ่งต่างๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าตำนานของชายคนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลย โอ้โหเริ่มมานะครับผม เราจะได้ทำการนี่ปล่อยลูกไฟพลัง เฮ้ย กดนู่นกดนี่ เราสามารถปล่อยลูกไฟได้อย่างอิสระแต่ว่าใช้พลังงานด้วยนะ มาปล่อยใส่แก้วครับผม โอ้โหโอ้โห แก้วน้ำก็เริ่มจะแตกสลาย เราจะต้องกดแล้วก็เล็งกันให้ดี นี่ HP กำลังจะหมด ว้าว เอ้ยโอ้ย ลูกบอลของเราทำลายทิ้งซะ เหลืออีกประมาณ อุ๊ย เรียบร้อยแก้วแตก เอาเลยเพื่อน ตอนนี้ทำลายแก้วอีกรอบนึง โอ้รู้สึกว่าครั้งนี้จะแม่มั่นคงมากขึ้น เริ่มแตกออกเป็นสองส่วนเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำลายเศษเล็กๆไปก่อน โอ้ยเหนื่อยหมดพลัง <laughs> ไม่ไหว แม่กินพลังชีวิตกินพลังจิตเหลือเกิน เอ้ยแตกสักทีสิเพื่อน ยิงไม่โดน <laughs> เรียบร้อย ไหนดูซิได้เงินมา20เฮ้ยบวกพลังบอลไฟครับผม บวก stamina พลังกายให้มีมากขึ้นเป็น20เดี๋ยวจะมีการเปิดกล่องแล้วก็หาพวกเครื่องแต่งกายหรือไม่ก็บอลพลังใหม่ๆอุ้ย relic box อย่าพึ่งเลยเพื่อน ลองใช้พลังดูก่อนหู เฮ้ยบอลพลังของเรา ยิ่งใหญ่มากขึ้น แถมแบบว่าพลังจิตพลังกายนี่เพิ่มขึ้นเยอะอุ้ยโอ้โห ปล่อยพลังรัวๆลูกบอลไฟทำลายล้าง นี่ โอ้ย ก็ยังเหนื่อยเพื่อน โอ้ยแต่ก็ฟื้นขึ้นมาแบบรวดเร็ว มา เรียบร้อย น่าจะมีการแข่งขัน challenge ดีดูสิถ้าสมมุติว่าเรา challenge สำเร็จทำลายแก้ว10ใบภายใน30วิเราก็จะได้ทำลายสิ่งใหม่ที่ทำให้เราได้เงินมากขึ้นไปเลยเพื่อน challenge แก้ววะผม พลังของฉันแข็งแกร่งพอหรือยัง ได้เป็น1ใบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย รู้สึกพลังของฉันนี่ยังไม่เพียงพอในการทำลายแก้วโอ้โหโอ้โห10ใบภายใน30วิเกินกำลัง เริ่มเหนื่อยครับผมเป้า3แก้วถูกทำลาย พลังหมด แม่ไม่ได้เลยนะเราจะต้องเก็บเงินแล้วก็อัพพลังให้ แม่มากกว่านี้ก่อน เดี๋ยวจะต้องแต่งกายเพื่อเพิ่มพละกำลัง แล้วก็เพิ่มความรุนแรง เอาละโอ้ ได้มา4ใบครับผมควรแข็งแกร่งมากกว่านี้และนี่ก็คือ fireball ของเรา มีการแบบว่าเปลี่ยนเกรดนี่ก็คือพวกเสื้อผ้าแล้วก็ relic จะว่าไปนี่เดี๋ยวเรามาทำการดูโฆษณาเพื่อเปิดหาบอลไฟดวงใหม่กันเถอะเฮ้ยได้เป็นอุ้ยบอลไฟสีแดงครับผมเฮ้ยเป็นเกรดดีอย่างนั้นล่ะพลัง power บวก 4.6 โอ้โห นี่พลังฉันบวกขึ้นโอ้ย บอลเพลิงสีแดงที่มีความพลังงานสูงอุ้ย เฮ้ยแต่กินพลังงานเยอะเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องอัพพลังบอลไฟ stamina นี่จำเป็นสุดๆเอ้ยพลังกายนี่สมควรจะอัพให้เป็นเลเวลดีเลเวล15ไปเลยเพื่อนแล้วก็การฟื้น stamina ก็จำเป็นต้องบวก2บวก3ต่อวิอะไรแบบนี้อย่าดูสิโอ้โหบอลระเบิดแก้วครับผม เฮ้ยโหดเกินฟื้น stamina ต้องอัพไม่งั้นไม่ไหวเฮ้ยอัพทีเยอะๆนั่นแหละนั่นแหละ ฟื้นทีแบบกระจุยโอ้โห การฟื้น stamina เฮ้ยเรียกได้ว่าพลังงานแทบไม่จำกัดอย่าบุ้ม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  อุ้ยอุ้ยมา challenge ทำลายแก้ว10ใบ ไม่น่ายากโอ้โหระเบิดตุ้มอุ้ย เหลือเศษเศษใจเย็นเพื่อนทำลายในลูกเดียว ตายระเบิดซะโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหตอนนี้เป็นการทำลายนาฬิกาปลุกดี อุ้ยพลังว้ายแม่ลูกบอลไฟของเราสามารถทำลายไอ้นี่ได้สบายเดี๋ยวเราจะขอทำการสุ่มเครื่องแต่งกายกันสักนิดหนึ่งเฮ้ยชึบโอ้ยโอ้ยได้ตัวเดิมแล้วก็กว่าจะกดได้อีกทีนึงนี่10นาที หา relic ใหม่กันเถอะเฮ้ยชึบโอ้โหได้ยัน relic ยันอะไรวะเนี่ย fever power บวก 1% นี่เรายังไม่เข้าช่วงแม่พลังสุดยอดเลยนะเดี๋ยวเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเห็นโอ้ยเศษนาฬิกานี่อัพ power อุ้ยอัพเป็นร้อยแล้วเพื่อน แรกๆนี่เราจะเติบโตได้ไวขนาดนี้เลยใช่ไหม stamina ปรืด นี่การฟื้น stamina โคตรเยอะยิงทีนี่แบบ กระจุยว้าว400กว่า Challenge เลยเพื่อน นาฬิกาใน10 วิ นี่ ปล่อยลูกเดียวก็ อย่างกับระเบิดปรมาณูอย่า โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลัง อุ้ย stamina หมด มัวแต่อัพแต่พลัง ก็เลยใช้พลังงานค่อนข้างจะเยอะ เฮ้ย สำหรับคราวนี้ โอ้โห นี่มันขวดเหล้า ขวดเหล้านี่ทำลายทิ้งก็ยังแบบอุ้ยสบายสบายครับผม เฮ้ย แต่ว่าพลังงานเริ่มไม่พอ นี่เราจะต้องอัพ stamina แล้วก็การฟื้นนี่สำคัญสุดๆ พละกำลังน่าจะพอสมควรอุ้ย นี่มันช่วงเวลา fever ว้าว ปล่อยลูกบอลไฟไม่หยุด <laughs> บุ้ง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  ถือเป็นช่วงการเก็บเงินที่ดีที่สุด อุ้ย ดูสิ ตอนนี้ พลังงานก็เริ่มจะฟื้นฟูทันกับการใช้ไปแล้วนะ challenge เลยละกัน มาเลยเพื่อน ยิงแม่นๆ ยิงแรงๆหน่อย10โอ้โห10 แก้ว เฮ้ย10 ขวด ไม่คณามือ <laughs> สบายเพื่อนตอนนี้จ้า คราวนี้จะเป็นเฮ้ยโคมไฟอย่างนั้นเหรอเฮ้ย ยังเหลือเศษ โอ้โหโอ้โห โคมไฟคราวนี้พลังของเรา เริ่มจะทำลายไม่หมด เฮ้ย เป็นไปได้นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำการเก็บเพชรนี่ปลดล็อก Achievement แล้วก็รางวัลประจำวัน นี่คืออะไรเอ่ย มีกล่องสมบัติให้เราเก็บ โอ้โห บอลพลังสีเขียว ต้องจัดและเพื่อน ลูกบอลพลังใหม่อุ้ยบวกโกบวก EXP คูณ 21 พลังบอลเขียว นี่แสดงถึงจิตใจที่สุดยอดโอ้โห 2,000 เฮ้ยแรงหมด โอ้โห แม่เรียกได้ว่าพลังกายยังไม่คู่ควร เราสมควรที่จะมีชุดใหม่กันแล้วนะตอนนี้ นี่ใช้เพชร100ในการเปิดเลยเพื่อน ดูสิ เสื้อผ้าใหม่ ว้าว ได้ชุดพระระดับ B มาด้วย พลังจิตน่าจะเยอะ เดี๋ยวก่อนอื่น ขอดูไล่ไปหน่อยสิ ชุดนี้ โอ้ เท่ขึ้นนะผม เฮ้ย ดูสิ การปล่อยพลัง แล้วก็ชุดต่อไปเป็นชุดของนักสู้ เริ่มจะแบบว่าเรียนวิทยายุทธ <laughs> พลังจิตนี่ก็อุ้ยแน่วแน่ ส่วนชุดต่อไปนี่ไม่ต้องพูดถึง นี่ ฉันเป็นพระ โอ้โหพลังจิตสุดยอด เรียกได้ว่า stamina แทบไม่ลด งั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราไปซื้อ relic กันเถอะวิ500เลยเหรอ ไม่พอ challenge กันหน่อยสิ นี่ทำลายวิพลังบอลไฟของพระ <laughs> โอ้โห เฮ้ย10 อันนี่สบายครับผม เรียบร้อย เฮ้ยทำลายตุ๊กตาหมี มา พระ โอ้โห ตุ๊กตาหมี เฮ้ย ยังเหลือซากอยู่ ตัวใหญ่แบบนี้นี่ ก็ธรรมดาแหละนะ เฮ้ยทำลายไม่ได้ง่ายๆ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องเพิ่มพลังการโจมตีสักนิดหนึ่งเพราะว่าเงินเริ่มจะเยอะนี่ปึ๊บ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 ใช้ stamina เยอะไหมนะอุ้ยแทบไม่กระดิก เพิ่มพลังโจมตีเข้าไปอีกต้องเอาบอลไฟให้แรงๆครับผมทำลายตุ๊กตา บุ้งบุ้งบุ้ง อุ้ยยอดเยี่ยมจริงๆเฮ้ยจ๊บเฮ้ยนี่มันเปิดได้ระดับ B ครับผมโอ้โหบอลพลังระดับ B สีม่วงนี่ fireball ม่วงอุ้ยนี่แหละพลังที่คู่ควรกับแม่การบำเพ็ญจิต <laughs> โอ้ยโอ้ยตุ๊กตาหมีกระจายเลยเพื่อน stamina ก็เริ่มจะลดให้เห็น แสดงว่าตอนนี้เราควรจะดีฝืนพลัง บวกทีนี่แบบว่า แม่ stamina ขึ้นกระจุยใช่ลืมอัพตรงนี้เลยนะโอกาสที่จะปล่อยแบบว่าพลังพิเศษปรืดกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย อุ้ยมีโอกาสโคตรเยอะ 10% เพิ่มโอกาสในการปล่อย super fireball ก็คือโอกาส critical หรือเปล่านี่ไง 50,000 โอ้โห เฮ้ยดูนะเพื่อน แม่เวลา critical นี่จะโหดแน่นอน challenge ดูซิตุ๊กตาหมี10ตัว ว้าวโอ้โหนี่มัน ช่วง fever โคตรแรง <laughs> เรียบร้อยสิ่งที่จะได้ทำลายต่อไปก็คือถ้วยรางวัลเริ่มจะเป็นของแข็ง นี่โอ้โห ก็ยังสบายๆอยู่เพื่อน <laughs> super fireball นี่ไงด้านบน อย่าพลังโอ้ย super fireball แม่อะไรมันจะโหดขนาดนั้น super fireball อุ้ยยังกลับแบบว่าซูเปอร์ไซย่าและนี่ก็คือพลัง super fireball power ที่จะต้องอัพเหมือนกันเพื่อเพิ่ม damage ให้แบบว่าอุ้ยหลายร้อยเปอร์เซ็นต์อู้เปิดหา relic ใหม่ relic นี้เหมือนยังไม่เคยมี fireball power บวก 10% ยังจะแรงขึ้นอีกล่ะ51,000เฮ้ยไปต่อเพื่อนถ้วยรางวัลยังสบายๆนี่กระจุย22,000 200,000เฮ้ย แม่บอลพลังตอนนี้สุดยอดอุ้ยทำลายแตงโมผมแตงโมลูกยักษ์ ก็ยังแบบไม่พ้นพลังยาบซุปเปอร์ลูกบอลไฟ นี่มันเฮ้ยช่วงเวลาหาเงิน ทำลายตู้เซฟทองครับผม เฮ้ยพระกลายเป็นคนโลภไปแล้ว เฮ้ยอู้เงิน มาดิเอาเงินไหมฉันเฮ้ยโอ้ย ช่วงเวลาเก็บเงินเฮ้ยสุดยอด challenge แตงโมดูสิ เอาดิเอาดิโอ้โหยโอ้โหยนี่เรียบร้อยอุ้ยต่อไปเป็นกีตาร์ครับผมตอนนี้ก็ ระเบิดกีตาร์เป็นอย่างสุดท้ายของวันนี้โอ้โห เฮ้ย กีตาร์นี่แข็งแรงเอาเรื่องแล้วเนี่ยกว่าจะแตกเป็นชิ้นๆนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องใช้ลูกบอลพลังหลายลูก เฮ้ยไม่ธรรมดา ชิ้นต่อไปน่าจะยากยิ่งกว่านี้อาจจะต้องมีการใช้ชุดใหม่ชุดพระน่าจะพลังไม่พอแล้วเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าแม่เรากำลังเดินทางมาเป็นสุดยอดราชาบอลเพลิงเส้นทางยังอีกยาวไกลก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยและถ้าอยากจะดูตอนหน้ากันต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะไว้จะรีบมาต่อให้ดูกันถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ